สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย
สวนน้
สวนน้ำอยุธยาปาร์คนะครับ น้ำน่าเล่นมาก ดูสีหน้าคนที่จะเล่นสิ เป็นยังไง สีหน้ามีความสุขมากเลย พาไปดูที่ตรงไหน
ำ
พูดไปด้วย
มันน่าเล่นน่าจะ
พาไปดูสิ สวนน้ำเป็นยังไง
ไม่ต้องใส่รองเท้าเหรอ
ไม่ต้องใส่หรอก สวนน้ำใหญ่มากเลย ไปดูสิ เป็นไงบ้างสวนน้ำ
ไปใกล้เย็นเลย
ไปใกล้ๆสิ มานี่มานี่ ใส่เข้าไปดูสิ เป็นไงน้ำเย็นไหม
เย็น
ลองมือไปจุ่มดูก่อน
ตาย
เอามือไปจุ่มดูก่อน น้ำเย็นนะเปล่า
เย็น
เย็นแบบไหนล่ะ บอกเพื่อนๆบอกเพื่อนๆในนี้ก่อนเร็ว
เย็นเหมือนอุ่นๆ
เนี่ย บอกเพื่อนๆก่อน น้ำเป็นยังไง
เย็นเหมือนอุ่นๆเลย
เอ๊ะ ไปดูสิล่ะ
หนูอยากลงเล่นเลยอะแต่ว่าแม่ยังไม่มาเลย
ที่นี่ดีมากเลย ไม่ต้องใส่ชุดว่ายน้ำ
พี่เอิญใส่ชุดว่ายน้ำหมดแล้ว
ใช่
หนูอยากไปนั่งแล้วอ่ะ